ตอนนี้ก็นั่งรออยู่นะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีงานหรือเปล่านะคะเพราะว่าไม่ได้เปิดมา2 เดือนแล้วนะคะเต็มเลยนะทุกคนเต็มเลย2 เดือน2 เดือนกว่าๆด้วยซ้ำนะคะเปิดในห้องเลยนะคะถ้าได้งานเราก็จะออกไปเลยนะคะแล้วก็อาจจะถ่ายมาบางช่วงให้ทุกคนดูนะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ล่าสุดเมื่อ2 เดือนที่แล้วเราไม่ได้เปิดเลยทุกคนเงินอะไรทุกอย่างก็ยังค้างอยู่นะคะ ยืนยันตัวตนก่อนนะคะ โอเค ส่งข้อมูลต้องใส่แมสด้วย เรียบร้อยนะคะเราจะเปิดเป็นไฮบริดนะคะทุกคนวันนี้เปิดทาง Grab ทาง LINE MAN นะคะอันไหนมาก่อนไปอันนั้นนะคะถ้าสมมุติว่าได้ค่ายหนึ่งเราก็จะปิดอีกค่ายหนึ่งนะคะก็อย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยนะคะซึ่งเราอาจจะพกใส่แบบนี้มันสะดวกมากๆทุกคนถ้าเราไม่ได้ขับนานนะคะมันจะให้เรายืนยันตัวตนวันนี้เราเปิดแค่ส่งของ กับส่งอาหารนะคะไม่ได้เปิดรับคนนะคะ เปิดคู่ไปเลยนะคะแล้วก็ LINE MAN ก็เปิดไป เราจะรับแค่ไม่กี่งานเท่านั้นนะคะเพื่อที่ให้ระบบมันยังรู้นะคะว่าเรายังขับอยู่จะได้ไม่โดนตัดนะมันเป็นอีกรายได้เสริมของเราอีกอย่างนะคะแล้วก็เราก็ยังอยากให้มันมีอยู่นะทุกคนแบบเผื่อร้อนเงินเราก็ไปขับได้อะไรแบบนี้นะคะส่วนตัวเรามีงานประจำเราเลยไม่ค่อยซีเรียสแต่ว่านานๆก็มารับทีนึงค่อนข้างเอาเปรียบนะคะเพราะว่า เราอะโดนค่ารอบแบบ20 กว่าบาทมันไม่ไหว ตอนนี้ผ่านไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะเราคิดว่า บางทีเราอาจจะต้องออกไปข้างนอก กล่องแบบประยุกต์นะทุกคนดูอันนี้คือเราติดแบบเนี่ยมันจะใช้แค่ตัวนี้เองนะคะก็คือเวลาเราถอดมันก็จะถอดง่ายแต่ว่าเราจะปิดไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ข้างในก็แนะนำให้มีนี่อันนี้เอาไว้นะคะเราเอาไว้กันของลื่นของอะไรนะคะยัดให้มันแน่นนะคะแล้วก็อาหารลูกค้ามันจะไม่เป็นไร
หลังจากที่รอในห้องมาสักพักนะคะรอไม่ไหวก็เลยออกมาข้างนอกออกมาแป๊บหนึ่งก็ได้งานเลยนะตอนนี้เรากำลังเร่งมุ่งหน้าไปรับอาหารกันนะคะเรารู้สึกว่าพอไม่ได้ขับนานๆแล้วกลับมาขับมันรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกทุกครั้งเลยนะคะที่เริ่มมาขับใหม่อีกทีอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งที่ปกติเราก็ขับอยู่แล้วเป็นประจำนะคะสมัยก่อนขับจนล้าขับจนเบื่อนะทุกคนแต่ว่าพอเว้นช่วงขับพอกลับมาขับอีกทีก็ยังรู้สึกตื่นเต้น
ยืนยันการรับอาหารนะคะ LINE MAN ง่ายนิดเดียวจะเอาอาหารไปส่งแล้วทุกคน โอเค มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้ายโอเค ไป ส่งเลยไหม
ออเดอร์นี้ราคาเราบอกว่าโหดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไปรับก็ 2 กิโลแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปส่งอีกประมาณ 6 กิโล 6 กิโลกว่าๆเลยนะทุกคน แล้วก็รวมทั้งหมดอะมันประมาณ 8 กิโลใช่ป่ะ แล้วเราก็ต้องขับกลับอีกใช่ไหม ทั้งหมดอะเราได้ของออเดอร์เนี่ยประมาณ 29 บาทนะคะ ทุกคนคิดดูว่ามันจะอยู่รอดได้ยังไง
นี่เราถึงแถวบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงส่งตรงหลังไหนคะ อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขับไปหาถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะลูกค้า ขอโทษที่มาช้านะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยไปแล้ว1ออเดอร์นะคะ เดี๋ยวเรามารอรับงานนะคะ ตอนนี้ได้งานเพิ่มนะคะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปรับออเดอร์แล้วก็ไปส่งลูกค้านะทุกคน
100จ้ะ เดี๋ยวเข็นรถมาร่มหน่อยก็ได้
อ๋อได้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไปรับออเดอร์ที่ 2 นะคะ แล้วก็กำลังจะไปส่ง แล้วคลิปเราหายทุกคนได้มาแค่นี้
โอเค อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ตอนนี้จบแล้ว2งานนะคะ นี่ อยากได้ออเดอร์ Grab มากนะคะ ยังไม่ได้แม้แต่ออเดอร์เดียวนะคะ ขนาดเปิดรับงานอัตโนมัตินะทุกคน ไม่รู้ว่ามันอยากให้เราไปที่ไหนนะคะ Grab คือศูนย์เลยนะ เดี๋ยวไปหาที่จอดพักแป๊บหนึ่งก่อน ตอนนี้เราส่งเสร็จไป2ออเดอร์แล้วนะคะ
อันนี้เราเอามาแปะให้ทุกคนดูเล่นๆนะคะ ว่าตอนที่เราส่งออเดอร์ลูกค้าแล้วเราถ่ายรูปส่งระบบยังไงเราส่งประมาณนี้เลยนะทุกคน
เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวเรามาทำคลิปยาวๆเต็มๆ รับสัก 20-30 งานนะคะ ถ้ามันมีงานส่งมาให้นะ แต่ถ้ามันไม่มีต่อให้รอเป็นชาติมันก็ไม่ส่ง ขับไปเรื่อยๆ แล้วกันถึงที่พักเมื่อไหร่ก็ปิดแค่นั้นนะ ไม่มีจริงๆทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ